ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ทีมชาติไทยใครก็เชียร์นะครับก็เป็น EP ท้ายๆของทีมชาติไทยใครก็เชียร์แล้วเพราะว่าทีมชาติไทยเนี่ยใกล้จะหมดโปรแกรมที่จะคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในรอบนี้แล้วนะครับแล้วก็เป็นที่แน่นอนแล้วว่าเรานั้นไม่ได้ไปต่อในรอบที่3นะครับหรือว่ารอบ 12 ทีมสุดท้ายแต่หยุดเรื่องของทีมชาติไทยใครก็เชียร์ไว้ที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวเราจะเชียร์กันต่อที่โอลิมปิกเกมรวมไปถึงทีมฟุตบอลอื่นๆของ ประเทศไทยที่ไปแข่งใน AFC Champions League เดี๋ยวเราจะตามเชียร์ต่อไปแต่ใน part ของทีมชาติไทยชุดใหญ่มันต้องหยุดอยู่ใน EP แล้วก็อีก EP ข้างหน้าประมาณนั้นแน่นอนใครติดตามอยู่นะครับ EP นี้มีมาแจกเหมือนเดิมนะครับทายผลเรารู้อยู่แล้วว่าไทยเจอกับมาเลเซียวันที่ 15 มิถุนายนนี้ถึงนี้นะครับเป็นนัดสุดท้ายในรอบนี้ก็ขอให้ไว้ลายหน่อยแล้วกันแจกโปโลบัตเทิลบอล1รางวัลนะครับไปเล่นเกมทายผลกันที่เพจของ Sport Bar นะครับแจก1รางวัลทายสกอร์มาว่าสกอร์จะจบที่เท่าไหร่ไทยแพ้ไทยชนะไทยยิงเท่าไหร่อะไรยังไงทายสกอร์มาคนที่ได้รับรางวัลจากเราไปแล้วก็ยินดีด้วยกับคนที่ตอบถูกและได้รับรางวัลไปแล้วเราทยอยส่งไปแล้วนะครับใครอยากจะลุ้นแบบนี้ขอบคุณพี่ด้วยแกนสปอร์ตที่ให้ของรางวัลมาในทีมชาติไทยใครก็เชียร์นะครับ ผมขออนุญาต EP นี้ข้ามเรื่อง สถิติไทยไม่เคยชนะมาเลในรอบคัดเลือกไทยเจอมาเลแล้วเหนื่อยนู่นนี่นั่นผมไม่พูดแล้ว EP นี้ผมขออนุญาตพูดเรื่องนี้เลย 11 ตัวจริงทีมชาติไทยที่ผมอยากจะเห็นในเกมเจอกับมาเลเซียไม่ต้องมาเดาแล้วว่านิชิโนะจัดอย่างไรผมไม่เดาแล้วผมจะบอกคุณผู้ชมและอยากให้คุณผู้ชมได้ลองเสนอกันมาว่าเฮ้ยในเมื่อมันเป็นนัดสุดท้ายแล้วอะคุณอยากเห็นใครลงสนามให้กับทีมชาติไทยในการเจอมาเลเซีย ผมเริ่มตรงนี้เลย ประตูครับผมอยากเห็นฉัตรชัยบุตรพรหมได้ลงทำหน้าที่ในเกมนัดนี้บ้าง เราให้โอกาสศิวรักษ์เทพสูงเนินมาแล้ว2เกมนะครับแล้วก็โอเคแหละก็ทำผลงานได้ ถือว่าไม่มีข้อผิดพลาดส่วนตัว ลูกที่เสียไปก็พยายามเต็มที่แล้วแหละผมอยากเห็นฉัตรชัยลงสนามบ้างในเกมนี้ ให้โอกาสฉัตรชัยบ้างตำแหน่งประตูนะครับแบ็คขวา ผมยังยึดมั่นให้ นฤบดินทร์วีรวัฒโนดมได้ลงสนามผมรู้สึกว่าเขาทำผลงานได้ดีแล้วก็ ที่ตองโดเองถึงแม้ว่าจะติดทีมชุดนี้ไปแต่ว่าผมเชื่อว่า ความสมดุลในเกมรุกและรับของนฤบดินทร์มันดีกว่าผมอยากเห็นสมดุลในฝั่งขวาแบบนั้น ฝั่งซ้ายผมอยากเห็นศศลักษณ์ไหประโคนที่จะไปเล่นที่เกาหลีใต้ได้ลงเล่นเต็มๆ90 นาทีสักหน่อย อยากรู้เหลือเกินว่าเจ้าตัวจะเล่นได้ดีแค่ไหนเกมนัดเจอ UAE เนี่ยได้ลงเล่นไม่นานก็ถูกเปลี่ยนตัวออกผมอยากเห็นศศลักษณ์ลงอีกครั้งในเกมนี้กับมาเลเซียโชว์ของหน่อยน้องพี่อยากเห็นว่าทำได้ดีแค่ไหนคู่เซนเตอร์นี่แหละ ผมอยากเห็นสุพรรณทองสงคุณผู้ชมบอกเฮ้ยพี่สุพรรณมันเล่นไม่ดีนะแต่ผมอยากให้เปลี่ยน partner จากทอมเบียเนี่ยเป็นพันษาเหมวิบูลย์ ในเมื่อทอมเบียเนี่ยยืนจับคู่ เซนเตอร์แล้วมันมีปัญหาเรื่องการสื่อสารพอสมควรเอาเซนเตอร์ไทยล้วนไหม คุยกันหน่อยในสนามคุยกันง่ายดีบอกกันให้เสียงกันง่ายดีอยากลองพรรษาคู่กับสุพรรณทองสง ผมเชื่อว่ามันน่าจะสนุก นี่คือประตูและเกมรับนะครับ ส่วนทางฝั่งของมิดฟิลด์ครับแน่นอนการจัดตัวของผมออกมาแบบนี้นี่มันก็เสี่ยงเหมือนกัน มิดฟิลด์ครับผมใช้คู่กลางระหว่างธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกับสารัชอยู่เย็นซึ่งสองคนนี้ไม่ใช่รับจ่าๆทั้งคู่แต่เกมเจอกับมาเลอ่ะ เราจะมาเล่นตั้งรับใส่มาเลเหรอเฮ้ยผมว่าไม่เอาอ่ะ เราต้องขึงเกมเขาใส่มาเลดิเพราะงั้นจับสารัช กับธนวัฒน์ยืนเป็นคู่กลาง ส่วนตัวรุก3คนครับสนับสนุนในแดนกลางฝั่งขวาแน่นอนผมว่าหลายคนใจตรงกันอยากเห็นเจริญศักดิ์วงกรลงสักที นี่คือคนไทยที่แอสซิสต์เยอะที่สุดในไทยลีกซีซั่นล่าสุดอยากเห็นเจ้าตัวเนี่ยเลี้ยงจี้ทางฝั่งขวาเปิดเข้ามาสวยๆให้เราได้เห็นกันสักหน่อยผมอยากให้นิชิโนะส่งเจริญศักดิ์ลงสนาม มิดฟิลด์ตัวรุกตรงกลางผมก็อยากเห็นสุมัญญาโพธิสายลงสนามเหมือนกัน หลายๆคนบอกโอ้พี่สุมัญญาเหรอยังไง มันมีเหตุผลเดี๋ยวผมจะสรุปเหตุผลช่วงท้ายนะว่าทำไมผมอยากเห็น line up นี้นะสุมัญญาโพธิสายครับแน่นอนเรื่องผลงาน BG เนี่ยไม่เถียงอยู่แล้วเรื่องการออกบอลเขายอดเยี่ยม ฝั่งซ้าย หลายๆคนบอกว่าสุภโชคสารชาติผมอยากเห็นสุพนัทเหมือนตา อ้าว คือสุภโชคก็ดีแต่ใจผมอยากเห็นสุพนัทออกสตาร์ทผมอยากเห็นสุพนัทออกสตาร์ทและที่สุพนัทต้องออกสตาร์ทฝั่งซ้ายเพราะหน้าเป้าผมอยากเห็นณัฐวุฒิสุขซุม นี่คือ line up ของผมในแดนกลางเนี่ยถ้าได้เล่นร่วมกัน sense บอลผมว่ามันทันกันชุดนี้ สารัชธนวัฒน์ สุพนัทเหมือนตาสุมัญญาภูริสายเจริญศักดิ์วงกรและหน้าเป้าตัวเข้าทำที่ยอดเยี่ยมอย่างณัฐวุฒิสุขสุ่ม คุณผู้ชมนึกภาพดิ เฮ้ยมันจะหลากหลายแค่ไหนอะได้บอลแล้ววิ่งทำทางกัน sense บอลทันกันอะเฮ้ยชุดนี้มันน่าสนุกนี่คือชุดทีมชาติไทยที่ผมอยากเห็นมากๆเกมรับลองเปลี่ยนเป็นคู่เซนเตอร์ไทยล้วน เผื่อการสื่อสารจะดีขึ้น เกมบุกเอาพวก sense ทันกันลงสนามใครผลงานดีในลีกให้โอกาสนี่เป็นโอกาสที่ดีแล้วที่ น่าจะลองได้เจอกับมาเลเซียถึงแม้ว่าเราต้องการชนะแพ้กลับมาเนี่ย จัดตัวแบบนี้ก็เสี่ยงไหมเสี่ยงสำหรับนิชิโนะแต่ผมเชื่อว่าถ้าจัดตัวแบบนี้มันไม่ขัดใจแฟนบอลต่อให้แพ้ขึ้นมาเนี่ย ผมเชื่อว่าแฟนบอลรับได้ โดยเฉพาะผมเนี่ยถ้าจัดตัวแบบนี้นะผมว่ามันให้โอกาสเด็กดีกว่าคุณไปทู่ซีใช้ชุดเดิมๆแล้วสุดท้ายผลงานมันต่อให้ชนะก็ตามแต่ผลงานมันไม่สวยงามมันเล่นไม่สนุกมันเล่นไม่สวยชนะ 1-0 ลูก set piece เงี้ยผมว่าแฟนบอลก็ด่าอยู่ดีอะ เอาวะจัดตัวให้มันไม่ค้านสายตาเราหน่อย แล้วเราจะได้เห็นว่านี่คือชุดของอนาคตทีมชาติไทยในอนาคตมันจะเป็นแบบนี้ ที่ผมจัดนี่คือเจริญศักดิ์ก็เพิ่งเล่นU23มานะซ้ายเป็นสุพนัทเหมือนตานะขวาณัฐวุฒิสุขสุ่มที่ไปเล่นเจลีกมานะ อาจจะมีมิดฟิลด์ตัวรุกอาจจะขยับเดี๋ยวรอชนาธิปกลับมานะ แล้วคิดดูกันธนวัฒน์อย่างเงี้ย มันไม่น่าสนุกตรงไหนคุณผู้ชม อ่ะ เชียร์กันเข้ามาคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับทายผลเข้ามาไทยกับมาเลเซียลุ้นรับเสื้อโปโลตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปเล่นเกมในเพจของ Sport Bar ทายผลเข้ามานะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับแกนสปอร์ตแล้วก็ทีมชาติไทยใครก็เชียร์นะครับคุณผู้ชมอยากให้จัดตัวแบบไหนแบบไหนที่มันตรงใจคุณผู้ชมลองคอมเมนต์เข้ามา น้อมรับทุกคำติคำชมนะครับสิ่งไหนที่ไม่ดีเราจะนำมาพัฒนาเพิ่มขึ้นสิ่งไหนที่ชื่นชมมาเราขอน้อมรับไว้แล้วกันโอเค เชียร์ทีมชาติไปด้วยกันนะครับทีมชาติไทยใครก็เชียร์ครับผมก็เชียร์ผมรู้ว่าคุณเองก็ยังเชียร์อยู่ถึงแม้ว่ามันจะเชียร์ขึ้นยากก็ตามแต่ยังไงเราก็เชียร์ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับดูฟุตบอลให้สนุกสวัสดีครับ